สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาออกกำลังกายแบบเร่งด่วนกันนะคะ ใครที่มีเวลาน้อยนะคะ เรามาทำท่าแรกกันเลยค่ะ เป็นท่า Basic Squat นะคะ เราจะทำ 30 วินาทีค่ะ พอครบแล้วนะคะ ก็ให้เราผ่อนคลายขาของเรานิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะมาทำท่าต่อไปเลยค่ะ เป็นท่า Push up facing dog นะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่พักนะคะ เราจะมาเริ่มท่าที่ 3 กันนะคะ เป็นท่า elbow side plank นะคะ knees to elbow ค่ะ เราจะทำ 30 วินาทีต่อข้างนะคะเพื่อนๆ พอครบจำนวนแล้วนะคะ เราจะมาทำสลับข้างอีกข้างหนึ่งกันค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ elbow side plank knee to elbow นะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราหายใจเข้าลึกๆนะคะ เรามาทำท่าที่ 4 ต่อเลยค่ะ เป็นท่า Mountain Climber นะคะ เราจะทำ 30 วินาทีค่ะเพื่อนๆ ครบแล้วนะคะ ก็ให้เราหมุนหัวไหล่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำงานหนัก ท่าที่ 5 ค่ะ เป็นท่า Straight Arm Plank นะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีค่ะเพื่อนๆ เราสามารถนับในใจได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 6 นะคะ เป็นท่า elbow plank นะคะ one side นะคะ แล้วให้เรา advance ขึ้นโดยการยกขาค้างไว้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 30 วินาทีต่อข้างค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะก็ให้เราสลับข้างค่ะ เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ elbow side plank นะคะ แล้วก็ให้ยกขาค้างไว้ 30 วินาทีค่ะ ท่าที่ 7 ค่ะ เป็นท่า plank facing dog exercise นะคะ เป็นท่าสุดท้ายนะคะ เราจะทำ 60 วินาทีค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็มีทั้งหมด 7 ท่านะคะ โดยใช้เวลาแค่ 5 นาทีค่ะ ในสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ ก็สามารถนำท่าเหล่านี้นะคะ ไปออกกำลังกายได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ